หลวงพ่อพุ่มจันทโชโต หลวงพ่อพุ่มจันทโชโตท่านเป็นชาวหนามแดง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2399 ตอนเด็กเรียนหนังสือที่วัดหนามแดง ต่อมาบวชเป็นสามเณรแล้วเข้ามาศึกษาที่วัดไทร ถนนตกกรุงเทพมหานครจนอายุครบบวชท่านจึงเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดโปรดเกศมีพระอาจารย์คงเจ้าอาวาสวัดบางโคล่นอกเป็นพระคู่สวดได้รับฉายา จันทโชโต ไปจำพรรษาณวัดบางโคล่นอกเพื่อศึกษาวัดปฏิบัติจนได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อพ.ศ. 2461 หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล่นอกมีกิตติศัพท์ทางพุทธอาคมเป็นที่ลือเลื่องในด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดและมหาอุดมักสร้างอภินิหารต่างๆให้เป็นที่ปรากฏอยู่เป็นเนืองนิด ทำให้วัตถุมงคลที่ท่านสร้างล้วนเป็นที่นิยมสะสมและแสวงหาอย่างกว้างขวางตลอดมาโดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อพุ่มซึ่งเป็นที่ต้องการ และแสวงหาของบรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์อย่างสูง ด้วยผลงานอันดีเด่นท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระปลัดพุ่มและได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูรัตนรังสีเมื่อพ.ศ. 2464 หลวงพ่อพุ่มท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในวัดปฏิบัติมีความชำนาญด้านวิปัสสนากรรมฐานและมีวิทยาคุณสูงได้รับการเคารพยกย่องจากสมเด็จพระสังฆราชแพร ติสเทโว หรือแม้กระทั่งพระเจ้าบรมเธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็ยังขอฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อพุ่มท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2489 สิริอายุได้ 90 ปีพรรษาที่ 70ในปีพ.ศ. 2477 ศิษยานุศิษย์ของท่านได้ร่วมกันจัดบุญฉลองอายุของหลวงพ่อขึ้น และในงานนี้พระครูวินัยธรสวัสดิ์วัดมหาธาตุซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อพุ่มได้จัดสร้างเหรียญหลวงพ่อพุ่มขึ้นเป็นครั้งแรกโดยได้ให้ทางโรงงานปั๊มเหรียญประดิษฐ์พันธ์เป็นผู้ปั๊มเหรียญจำนวน 1,000 เหรียญเพื่อแจกเป็นที่ระลึกแก่ผู้ที่มาร่วมทำบุญอายุในครั้งนั้น เป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อมข้างกระบอกด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ด้านหลังเป็นรูปยันน้ำเต้าทองอักขระตัวบนสุดเป็นตัวอุณาโลมอักขระที่อยู่ในยันน้ำเต้าทองตัวบนเป็นตัวนะแถวล่างเป็นมาอาอุเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้ามีแม่พิมพ์เดียว ส่วนด้านหลังมีสองบล็อกรูปแบบตัวยันเหมือนกัน เพียงแต่บล็อกด้านหลังช่างต้องแกะไว้สองตัว เนื่องจากพอปั๊มไประยะหนึ่งบล็อกด้านหลังมักจะชำรุดจึงต้องทำบล็อกด้านหลังไว้เป็นสองชุด ด้านหลังจึงมีสองแบบแบบแรกคือยันจรดขอบกล่าวคือตัวอักขระตัวอุณาโลมด้านบนจะมีหางยาวไปจรดขอบของเหรียญซึ่งบล็อกนี้เป็นแบบบล็อกนิยมสนนราคาสูงกว่าอีกบล็อกหนึ่งคือแบบยันไม่จรดขอบตัวอักขระอุณาโลมหางจะยาวไม่จรดขอบของเหรียญ สามารถมองเห็นด้วย ตาเปล่าได้ครับ ทั้งสองแบบนี้นิยมทั้งสองแบบเพียงแต่แบบยันจรดขอบจะมีสนนราคาสูงกว่าเท่านั้นครับ เท่าที่ทราบเหรียญรุ่นแรกนี้สร้างเพียง เนื้อทองแดงเนื้อเดียวเท่านั้นครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มมีผู้ใช้คล้องคอเกิดประสบการณ์ต่างๆมากมายทั้งทางด้านอยู่ยงคงกระพันและแคล้วคลาดเมตตามหานิยม ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมกันมากสนนราคา ในปัจจุบันสูงมากเช่นกันครับ